สองหัวดีกว่าหัวเดียวเมื่อ Netflix มี ซี อี โอ ถึง สอง คน บริษัท Netflix นะครับเป็นบริษัทที่นำเสนอการบริการสตรีมมิ่งวิดีโอที่มีการประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในยุคปัจจุบันนี้ โดยมีการเติบโตของการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในตลาดโลก ในช่วงที่ผ่านมาครับ Netflix ได้นำเสนอโมเดลธุรกิจใหม่มาใช้โดย ซี อี โอ ถึง สอง คนก็คือ เท็ด ซารอนดอส นะครับกับ เกรก ปีเตอร์ นะครับ และการที่ Netflix มี ซี อี โอ ถึง สอง คนนี้มีผลดีและผลเสียกันอย่างไร เราลองมาดูกันครับ อันดับแรกก็คือเรามาดูเรื่องของประวัติความเป็นมาของ ซี อี โอ ทั้งสองท่านนี้นะครับ เริ่มต้นที่ เท็ด ซารันดอส นะครับ ตัวเขาเองนะครับ เริ่มต้นการทำงานกับ Netflix ตั้งแต่ปี สองพัน ในตำแหน่ง Chief Content Officer นะครับ โดยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและก็ขยายเนื้อหาของ Netflix โดยเฉพาะการผลิตเนื้อหาที่มีเอกลักษณ์ของ Netflix เอง เช่น ซีรีส์และภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกครับ ซารันดอสนะครับมีความเชี่ยวชาญในการจัดการเนื้อหาและมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการนำ Netflix ให้เป็นผู้นำด้านการสตรีมมิ่งวิดีโอระดับโลกครับ ส่วนส่วน เกรก ปีเตอร์ นะครับ โดยตัวเขาเองนะครับได้เริ่มทำงานที่ Netflix ในปี สองพันแปด ในตำแหน่ง Chief Product Officer ตัวเขามีบทบาทนะครับในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีของ Netflix เพื่อให้บริการสตรีมมิ่งเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะตัวปีเตอร์เองมีความเชี่ยวชาญในด้านของเทคโนโลยีและการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการนำ Netflix ให้สามารถแข่งขันในตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคนี้นะครับ ส่วนเรื่องผลดีของการที่มี ซี อี โอ สอง คนในบริษัทเดียวนะครับ อย่างแรกก็คือความหลากหลายในเรื่องของการบริหารการจัดการครับ การที่ ซี อี โอ สอง คนมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกันนะครับ ทำให้ Netflix สามารถมองเห็นปัญหาและโอกาสจากหลายมุมมองและสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับ การแบ่งเบาภาระงานช่วยให้การตัดสินใจและการดำเนินงานเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับการสร้างวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งครับ การมี ซี อี โอ สอง คนช่วยวางแผนกลยุทธ์และวิสัยทัศน์นะครับ เป็นไปอย่างครอบคลุมและก็มีความสอดคล้องกันอย่างดีเยี่ยมครับ ส่วนข้อเสียนะครับกับการที่มี ซี อี โอ ทั้งสองคนในบริษัทเดียวก็คืออาจจะมีความขัดแย้งนะครับในการตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งมุมมองที่ไม่ตรงกันก็อาจจะทำให้การทำงานนั้นมีความช้าลงก็เกิดขึ้นได้ครับ อย่างที่ถัดมาก็คือการแบ่งแยกความรับผิดชอบนะครับ การที่ความรับผิดชอบไม่ชัดเจนนะครับ จะทำให้เกิดปัญหาในการบริหารจัดการขึ้นได้ครับ อันดับที่สามคือการสื่อสารในองค์กรครับ การที่ ซี อี โอ ทั้งสองคนนะครับ อาจจะทำให้เกิดความสับสนในการสื่อสารภายในองค์กรได้ฮะ หากไม่มีการจัดการที่ดีได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่มี ซี อี โอ ทั้งสองคนของ Netflix นั้นอาจจะมีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ การที่ Netflix ตัดสินใจใช้โมเดลธุรกิจนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่จะสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของการบริหารการจัดการ เนื้อหาจำนวนมากและเทคโนโลยี ในการนำ Netflix ให้เจริญเติบโตและแข็งแกร่งในตลาดโลกอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้นะครับการจัดการกับความขัดแย้งและการสื่อสารที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้โมเดลธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้ สนับสนุนโดยชีวิตตา